สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัว Zoom Meeting นะครับ ปัจจุบันคงหลีกหนีไม่ได้นะครับสำหรับการ Meeting ออนไลน์ เพราะว่าเกิดสถานการณ์ที่เป็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันนะครับมันจะมีซอฟต์แวร์ต่างๆ มากมายที่เอาไว้ทำการประชุมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Microsoft Teams หรือว่าตัว WebEx นะครับ แพลตฟอร์มต่างๆ พวกนี้นะครับสามารถลงได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือ แต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการใช้ Zoom นะครับสำหรับแอปพลิเคชันในการ meeting สำหรับ Zoom นะครับเป็นซอฟต์แวร์ของประเทศ ตัวของอเมริกานะครับ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เราทำการประชุมออนไลน์ได้ ถามว่าฟังก์ชัน Zoom มีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชัน Zoom ก็ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ในการทำ meeting นะครับทำเป็น Zoom Room นะครับหรือ Webinar คือการจัด นิทรรศการต่างๆนะครับ คือจัดเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับ ส่วนมากก็จะใช้แค่ meeting นะครับ คือการประชุมแบบ two way หรือว่าถ้าเป็น webinar ก็คือเป็น one way คือมีคนพูด present งานอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเป็น Zoom Room ก็จะเป็น Zoom Class ต่างๆนะครับ ในการสอนนะครับต่างๆ ซึ่งในตัว แอปพลิเคชันของ Zoom มันก็จะมีแพ็กเกจอยู่ประมาณ สี่ แพ็กเกจนะครับ ที่เป็นในส่วนของ Basic Pro แล้วก็ Business แล้วก็ Enterprise นะครับสำหรับใครอยากใช้ของฟรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้ Zoom นะครับ คือ Zoom ที่เป็น Personal Meeting ฟรี ตัวนี้นะครับจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าคุณสามารถประชุมแบบกลุ่มนะครับ ได้แค่ สี่สิบ นาทีต่อการประชุม หนึ่ง ครั้งเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิน สี่สิบ นาทีมันจะทำการตัดออกทุกคนออกจากในห้องนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันฟรี แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเสียตังค์ถัดขึ้นมานะครับ จ่ายเป็น สิบ ประมาณ สิบห้า เหรียญต่อเดือนนะครับ อันนี้ต่อเดือนนะครับ ก็คุณสามารถประชุมได้เลย มันไม่มี unlimit นะครับในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบ เหรียญอ่ะ สิบเก้าจุดเก้า มันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา หรือว่าเป็นตัว Enterprise นะครับ อันนี้ก็คือ ต้อง Contact Sale ของ Zoom เองนะครับ ในส่วนนี้ส่วนมากไม่ค่อยมีคนซื้อ Enterprise เท่าไหร่ ส่วนมากจะใช้ ที่เป็นในส่วนของ Pro มากกว่าสำหรับบริษัทนะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำการสร้างห้อง Meeting เองนะครับเวอร์ชันฟรีก็ทำทำได้นะครับ แต่เราสามารถ สร้างห้องแล้วก็สร้างห้อง Meeting ได้แล้วก็ทำการประชุมได้แค่ สี่สิบ นาที แต่ถ้า นะครับ เราเป็นคนเข้าไปรับฟังนะครับ มันก็จะรับฟังได้ตลอดตามแพ็กเกจของคนที่เป็นทำคนทำการสร้างห้องประชุมนั่นเองนะครับ ต่อให้เราใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ แต่คนที่เป็น co-host นะครับ คนที่เป็นคนสร้างห้องประชุม เขาใช้ License Pro สมมุติคุณอยากประชุม สิบ ชั่วโมง คุณก็ประชุมไปได้เลย สิบ ชั่วโมงนะครับ ต่อให้เราใช้เวอร์ชันฟรีก็ตามนะครับ ถามว่าแล้ววิธีการดาวน์โหลดอย่างไรก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บ zoom dot us นะครับ จากนั้นไปเมนูที่เป็น Resource แล้วก็เลือกที่มาในส่วนของ ดาวน์โหลด Zoom Client เมื่อเราคลิกมาเรียบร้อยนะครับ มันจะเจอกับหน้าที่เป็นในส่วนของ Zoom Client for Meeting ก็ให้เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดนะครับ ตัว Zoom Client จากนั้นก็ทำการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนั้นไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆทำการกด next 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 finish เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ โอเค เราจากนั้นเราจะได้หน้าต่างที่เป็นในส่วนของตัว Zoom นะครับ โอเค เมื่อเราได้หน้าต่างมาแล้วมันจะมีปุ่มที่เป็น Join a Meeting กับ Sign in Join a Meeting คืออะไร Join a Meeting คือกรณีเราได้รับในส่วนของ Meeting นะครับ ก็คือเวลามีคนส่ง Meeting มาหาเรา มันจะมี ไอ ดี ห้องเหมือน ไอ ดี แต่ละครั้งนะครับ มันจะเป็น ไอ ดี ห้องในการห้องประชุมนะครับ เพื่อนๆก็เอาตัวเลขมาใส่ จากนั้นก็ใส่เป็นชื่อนะครับ ของเราที่เราจะทำการเข้าทำการประชุม จากนั้นก็กดจอยเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เรามีคนอื่นทำการสร้างห้อง meeting มาแล้วแล้วเราทำการกดจอยเข้าไป แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้เอ่ออยากจะทำอยากจะทำตัวเราเป็น host นะครับ ก็คือเป็นคนสร้างห้องประชุมนะครับ เราก็เพียงกด sign in จากนั้นก็กรอกอีเมล address แล้วก็ password ในการเข้าไปใช้งานในส่วนของ Zoom สำหรับ Account ที่เป็น Account ฟรีนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการกดคลิกที่เป็นในส่วนของ Sign up is free นะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการลงทะเบียนก่อนโดยเอาอีเมลของเรานะครับ ในส่วนนี้ผมยกตัวอย่างนะสมมตินะครับ ใส่เป็นนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือต้องเอาอีเมลของเรามาทำการ sign in ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่อีเมล address ของเราลงไปนะครับ เมื่อเมื่อทำการใส่อีเมล address แล้วกรอก password นะครับในการสร้าง password ของ Zoom อย่างนั้นมันจะมีลิงก์เข้าไปในอีเมลของเราที่เราทำการสมัครแล้วก็กด activate นะครับ จากนั้นก็จะเอาตัวอีเมลนั้นมากรอกในส่วนนี้นะครับ เอามาทำการกรอกตัวอีเมลแล้วก็ password แล้วก็กด sign in เมื่อทำการกด sign in คุณก็เข้าไปทำการสร้างห้องใน Zoom ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างดูนะครับ how to create meeting Zoom อ่ะมันจะมีลิงก์ Meeting บอกอยู่นะครับในส่วนนี้ อ่ะมันจะมีไกด์ขึ้นมา จากนั้นเมื่อเราทำการ sign in มาเรียบร้อย เราสามารถสร้างโปรไฟล์ของเราได้ อาจจะใส่รูปหรือจะใส่ตัวพวก manual ต่างๆไปนะครับ จากนั้นก็ไปกดที่เป็นในส่วนของ start meeting นะครับ มันจะมีวิธีการเซตอยู่นะครับในส่วนนี้ มันก็จะเป็น create meeting นะครับ จากนั้นทำการใส่อีเมลไปแล้วก็ใส่อีเมล เมื่อเมื่อเราทำการสร้างห้อง meeting ขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่ม new meeting นะครับ เดี๋ยวผมขอ sign in ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอดึงกลับมาก่อน สักครู่นะครับ ผมมีทำการสร้าง Account ไว้อยู่แล้ว รอแป๊บหนึ่งจำไม่รู้จำ password ได้หรือเปล่า โอเค อ่ะ มาละนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค ผมทำการ sign in มาแล้ว มันจะคือเจอขึ้นกับหน้านี้ พอดี license ของผมมันเป็น license Pro นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าก็คือเราทำการ sign in เข้ามาเรียบร้อย มันจะมีหลักๆก็คือมี new new meeting กับ join นะครับ join ก็คือฟังก์ชันเดียวกับตัวที่ผมบอกก็คือคุณต้องมี meeting ไอ ดี เห็นไหมครับแต่ถ้าเราอยากเป็นคนเชิญประชุมกด new meeting นะครับ ในส่วนนี้อ่ะโทษทีครับ เดี๋ยวกดผิดนะครับ แล้วกดอ่ะพูดพูดผิด new meeting นะครับ มันจะมีปุ่มคำว่า new meeting new meeting คือจะ meeting ปัจจุบันเลยก็คือ meeting now นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเป็น schedule meeting ก็คือสมมติว่าอยู่วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เราอยากจะมีประชุมวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็กด schedule meeting จาก schedule meeting แล้วนะครับ เราก็ใส่ topic เป็นนะครับ หัวข้อประชุม ที่เราจะทำการประชุมนะครับ ในส่วนนี้ สมมติผมใส่เป็น Windows สยามนะครับ จากนั้นปุ่ม Start ก็ใส่เวลาที่เราทำการประชุมนะครับ duration ก็ระยะระยะเวลาประชุมอาจจะเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ จากนั้น passcode ก็สามารถแก้ได้หรือจะใส่เป็นตัวเลขที่เราต้องการก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนวิดีโอนะครับก็ปรับเป็น off ไว้ทั้งคู่ participant ผู้ร่วมเข้าประชุมก็เปิดเป็น off ปิดปิดเป็น off แต่เขาเวลาประชุมเขาสามารถกดเปิดได้นะครับ Audio ก็จอยทั้งได้ทั้งในส่วนของโทรศัพท์นะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรที่เป็น local ในประเทศไทยก็มีรองรับอยู่แล้ว แล้วก็คอมพิวเตอร์ Audio นะครับ Calendar เมื่อทำการกด save มันก็จะ ไปเปิดตัว Outlook ให้เราเองอัตโนมัติ จากนั้นถ้าการทำการส่งหาผู้ร่วมเข้าประชุมอาจจะเป็นใน A ใน B ใน C ใน D นะครับ จากนั้นกด Send เมื่อเวลาเขาจอยเขาก็แค่ทำการกดกดลิงก์เข้ามาตามประชุมช่วงเวลาที่เราทำการประชุมได้นะครับ ที่เราส่งไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการสร้างตัว Meeting ในตัว Zoom นะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงสำหรับ Zoom เองนะครับ สำหรับใครที่ทำการติดตั้งในคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับในบนมือถือที่เป็นในส่วนของ iOS นะครับอ่ะผมพิมพ์ อ่ะ iOS แล้วก็ Zoom Client อ่ะ iOS Zoom ในหน้าของตัว iOS นะครับสำหรับใครใช้มือถือ iPhone หรือว่า iPad เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดตัว Zoom Cloud Meeting ได้ จากนั้นก็ใช้ username ไอ้พะตัวอีเมลที่เราทำการสมัครนะครับ แล้วก็ทำการ sign in เข้าไปในส่วนของ Meeting ได้ผ่านมือถือได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เอาไว้สำหรับตัว Meeting นะครับออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถ ประชุม meeting กับเพื่อนๆได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้ตัว Zoom นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ